ศูนย์การเรียนรู้สมเด็จพระราชมุนีสามีรามคุณูปมาจารย์ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดสงขลา มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ประวัติเกียรติคุณของพระมหาเถระ ผู้มีชาติกำเนิดเมื่อ สี่ร้อย ปีก่อน และเป็นศูนย์แสดงวัฒนธรรมเส้นทางธรรมของคาบสมุทรสทิงพระจังหวัดสงขลา รวมทั้งการจัดแสดงวัฒนธรรมชุมชนรอบลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา เพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวหาความรู้ที่สำคัญแห่งหนึ่งในประเทศไทย สมเด็จพระราชมุนีสามีรามคุณูปมาจารย์ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืด หรือคนทั่วไปเรียกว่าหลวงพ่อทวด จากข้อมูลทางประวัติศาสตร์เชื่อได้ว่า ท่านถือกำเนิดที่อำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลา ทางมูลนิธิสวนประวัติศาสตร์ พลเอกเปรมติณสูลานนท์ ได้จัดทำรูปหล่อองค์พระขนาดหน้าตัก สามสิบสอง นิ้ว เนื้อนวโลหะ ปัจจุบันประดิษฐานอยู่ที่ศาลาทานบุญ เป็นที่สักการะของคนทั่วไป และดำเนินการจัดสร้างองค์หลวงพ่อทวด ขนาดหน้าตัก สี่จุดเก้า เมตร ซึ่งถือว่าเป็นองค์เนื้อนวโลหะที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เพื่อให้เป็นที่สักการะแก่ประชาชนโดยทั่วไป มูลนิธิสวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรมติณสูลานนท์ ยังได้เตรียมการจัดสร้างอาคารศูนย์การเรียนรู้ เพื่อประดิษฐานองค์พระหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ ลักษณะอาคารมีแนวทางออกแบบโดยยึดรูปแบบของศาลาพระวิหารแดง ที่ได้สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นพระพลาที่ประทับครั้งเสด็จประพาสแหลมมาลายู ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของชาวสงขลาในปัจจุบัน อีกสัญลักษณ์หนึ่งที่สำคัญคือ เปลวเทียนอันเป็นสัญลักษณ์ของดวงตรามูลนิธิสวนประวัติศาสตร์ พลเอกเปรมติณสูลานนท์ ได้นำมาออกแบบเป็นส่วนหนึ่งของรูปใบโพธิ์หรือเปลวเทียนประติมากรรมด้านหลังองค์พระหลวงพ่อทวด เมื่อครั้งคณะกรรมการมูลนิธิได้มีโอกาสกราบเรียนพระท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์ ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ ถึงโครงการดังกล่าวนี้ ท่านได้ข้อแนะนำว่า เราต้องนำเสนอให้เยาวชนรุ่นหลังได้รับทราบถึงคุณูปการของหลวงพ่อทวดที่มีต่อประเทศชาติ จากข้อแนะนำดังกล่าว จึงเป็นแนวทางในการจัดแสดงส่วนต่างๆของศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่เยาวชนและบุคคลทั่วไป เอกสารโบราณที่สำคัญของประเทศไทยอีกฉบับหนึ่ง ที่ได้ค้นพบคือใบกัลปนา เป็นแผนที่ภาพโบราณอายุมากกว่า สี่ร้อย ปี เขียนเรื่องราวและรูปภาพของวัดและสถานที่โบราณในคาบสมุทรสทิงพระ ตั้งแต่บริเวณพื้นที่ตอนใต้ของจังหวัดนครศรีธรรมราช ลงมาถึงบริเวณอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลา อันเป็นบริเวณปากแม่น้ำทะเลสาบสงขลา แผนที่ภาพโบราณฉบับดังกล่าวนี้ ปัจจุบันเก็บรักษาไว้ที่หอสมุดแห่งชาติ แผนที่ภาพเขียนตามลักษณะภูมิศาสตร์ที่มีความชัดเจนถูกต้องตรงกับสภาพความเป็นจริง เช่นบริเวณอำเภอระโนดจังหวัดสงขลา แผนที่ภาพก็เขียนให้เห็นว่ามีคลองระโนดและมีจระเข้ขนาดใหญ่อยู่ในคลอง ซึ่งตรงกับความเป็นจริงที่คนโบราณเคยเล่าต่อกันมาว่า คลองระโนดเป็นคลองขนาดใหญ่ เคยมีจระเข้และมีป่าพรุ ซึ่งมีช้างแคระอาศัยอยู่ตั้งแต่สมัยโบราณ ส่วนที่สำคัญมากในแผนที่ภาพอายุ สี่ร้อย ปีฉบับนี้ คือภาพวาดเจดีย์ใหญ่ที่สุดในบรรดาภาพเจดีย์ทั้งหมด จากข้อสันนิษฐานของนักประวัติศาสตร์ เห็นตรงกันว่า รูปเจดีย์ดังกล่าวนี้ คือเจดีย์ใหญ่วัดพระโคะ ปัจจุบันตั้งอยู่ที่อำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลา และเป็นภาพเจดีย์องค์เดียวที่มีรูปงูขนาดใหญ่อยู่ใต้ฐานขององค์เจดีย์ ซึ่งถือเป็นเอกสารโบราณทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญ อันแสดงได้ว่าวัดพระโคะองค์หลวงพ่อทวดและงูขนาดใหญ่ มีความเกี่ยวข้องกันอย่างลึกซึ้งมาแต่อดีตกาล นอกจากนั้นมีภาพของอำเภอสทิงพระในปัจจุบัน แสดงให้เห็นส่วนของกำแพงเมืองโบราณและวังของเจ้าเมือง รวมทั้งในส่วนสุดท้ายของแผนที่ภาพ ก็ได้เขียนบริเวณหัวเขาแดง อำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลา ที่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์จนถึงปัจจุบัน คือป้อมและกำแพงโบราณ อีกทั้งเมื่อข้ามฝั่งทะเลสาบ ก็ปรากฏชื่อของเขาตังกวนที่ตั้งอยู่บริเวณเมืองสงขลาในปัจจุบันอย่างถูกต้อง และตรงกับลักษณะของภูมิประเทศที่แท้จริง จนทำให้นักประวัติศาสตร์หลายท่านสันนิษฐานว่า แผนที่ภาพโบราณฉบับนี้ อาจเขียนโดยสมเด็จเจ้าพระโคะหรือหลวงพ่อทวด ที่เป็นผู้ทรงความรู้ในภูมิศาสตร์ของพื้นที่แถบนี้เป็นอย่างดี จากสถานที่โบราณที่ปรากฏในแผนที่ภาพ รวมทั้งเส้นทางธรรมที่เกี่ยวกับองค์หลวงพ่อทวด ทางศูนย์การเรียนรู้จะได้ทำการรวบรวมเพื่อนำเสนอให้คนรุ่นหลังได้รับรู้กันต่อไป